สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Bellys Healthy นะคะ เบลลีส เพื่อนสุขภาพ โดยดิฉันรุ่งอรุณมงคลเดชหรือบอสรุ่งเบลลีสค่ะ วันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของ สี่ สัญญาณที่บอกว่าอาการปวดคอเข้าขั้นอันตรายค่ะ เพื่อนๆคะ อาการปวดคอเรื้อรังนั้นจะส่งผลมากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อการใช้ชีวิตของเราด้วยนะคะเพราะว่ามันทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของเรานั้นลดน้อยลงค่ะเพื่อนๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากเราต้องการมีความสุขในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเราก็ต้องหันมาดูแลใส่ใจสุขภาพด้วยค่ะ ในวันนี้นะคะ ดิฉันก็จะมาพูดถึงสัญญาณที่บอกว่าอาการปวดคอของเรานั้นเข้าขั้นอันตรายแล้ว สี่ สัญญาณค่ะ สัญญาณที่หนึ่งนะคะ ก็คือปวดตอนกลางคืนร่วมด้วยนะคะ หรือปวดจนเราเนี่ยตื่นนะคะ จนเราไม่สามารถนอนหลับได้นะคะ ปวดจนเราไม่สามารถนอนหลับได้เนี่ย เพื่อนๆก็ต้อง เอ่อเรียกว่าปรึกษาหมอแล้วค่ะนะคะ ข้อที่สองค่ะเพื่อนๆคะ ก็คือ น้ำหนักลดลงเพราะว่าปวดมากจนเครียด แล้วก็เกิดอาการซึมเศร้าร่วมด้วยค่ะเพื่อนๆนะคะ ข้อที่สามค่ะ มีอาการอ่อนแรงที่แขนขา ขยับมือได้ช้าลงนะคะ มีอาการชาร่วมด้วยค่ะ เพราะว่านั่นแสดงว่ามีอาการกดทับที่เส้นประสาทร่วมด้วย ก็ต้องปรึกษาคุณหมอค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ถ้าทางการเดินผิดปกติเดินได้ไม่มั่นคงนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นอาการของกระดูกคอไปกดทับเส้นประสาทแล้วนะคะ คราวนี้ในการรักษาอาการปวดคอเรื้อรังนั้นนะคะ ทางแพทย์เนี่ยเขาก็จะรักษาได้หลายวิธีไม่ว่าจะเป็นโดยการทำกายภาพบำบัด การกินยาหรือสุดท้ายแล้วต้องผ่าตัดนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆเราก็ได้พูดในคลิปต่างๆไปแล้วว่าสาเหตุของอาการปวดคอเรื้อรังมาจากสาเหตุอะไรบ้าง เพื่อนๆก็ลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดูก่อนก่อนที่จะทำให้เกิด อาการปวดคอเรื้อรังเป็นนานขึ้นนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะกดแชร์ กดไลค์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆเหล่านี้ในรายการของเราได้ค่ะ สวัสดีค่ะ